ดู มาครับคุณดู มาดูกันว่ามีของใหม่อะไรบ้าง โอ้ย มีท่าเปิดตัว Lamborghini ด้วย โคตรเท่ ผมมองแล้วว่าว่าอันเนี้ยมันเท่มากเอาจริง มันไม่ออกนอกโลกอ่ะ มันเป็นแบบ เหมือนอยู่ในโลกจริงๆอ่ะ มันไม่ได้แบบออกนอกโลกเหมือนท่าแต่ก่อนอ่ะ เออ แล้วก็มีตัวนี้ด้วย อุ้ย ใครเชิญมาวะเนี่ย
สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับพี่ ฮัลโหลครับ ว่าว่าไงครับ เชิญมาทำไม พี่มีหมัด
ครับ
นี่ มีหมัดไฟหรือเปล่าครับ เนี่ย หมัดไฟแบบลาม ลามทั่วมันนี้เลย ลามทั่วมือเลย
โอ้น้องก็มีแค่หมัดไฟนะเนาะมัดใจใครไม่ได้อยู่ดีอ่ะอืม
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้ จนมาพอจัง